มามาแล้วครับผม แม่มา สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมรถ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมตี๋นามสกุลครับ
หนูแหม่มฟอร์ดปทุมค่ะ
คุณเป็นโควิดปะเนี่ยคุณปิดหน้ากากเลยคุณแม่
เป็นค่ะ ป้องกันอันตรายนิดนึงค่ะ
เปิดก็ได้ไม่ต้องแม่หน้ากระเดือกเดี๋ยวพูดแล้วมันไม่ได้ยิน เปิดเลยเปิดเลย
โอเค
อ่ะนะฮะวันนี้นะครับก็เป็นไลฟ์สดของช่องของหนูแหม่มฟอร์ดโปรโมชั่นคลิปแรก
อ่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราต้องกักตัวนะครับหรือไม่เข้าไปสัมผัสใกล้เชื้อตอนนี้ก็คือตามพรกฉุกเฉินเนาะให้เราอยู่บ้านก่อนนะฮะแล้วก็มีการ work from home นะครับแต่
ใช่ค่ะ
เงื่อนไขเขาเรียกอะไรนะโชว์รูมรถยังต้องทำงานอยู่นะครับอย่างเซลล์ขายเราถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่มาขายรถเนี่ยไม่มีตังค์กินกันเลยทีเดียว
ต้องค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะลูกค้าที่ยังจะสนใจซื้อรถนะครับก็ซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้นะฮะแล้วก็ศูนย์บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องหรือการ service รถหรือซื้อรถป้ายแดงเนี่ยก็ยังเปิดให้ทำการปกตินะครับวันแล้ววันนี้หนูแม่มีโปรโมชั่นอะไรแนะนำบ้าง
ก็วันนี้จะมีโปรโมชั่นตัว xlt นะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่งเต็มเลยค่ะ
สี่ประตูหรือแคป
เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้เลยค่ะ
วันนี้มีรถให้ดูไหมฮะ
มีค่ะ สีแดงแต่งเต็มอยู่ด้านล่างเลยค่ะ
โอเคครับก็คือว่าอันนี้เป็นส่วนลดพิเศษเท่าไหร่นะ หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาทค่ะ
ส่วนลดหนึ่งแสนนี้อันนี้ไม่ต้องลุ้นนะครับซื้อกับหนูแหม่มหรือลูกค้าที่ดูรีวิวนี้นะอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับได้เลยแต่ถ้าลูกค้าที่จองนะครับก็ลุ้นกับส่วนลดจากฟอร์ดเพิ่มอีกหนึ่งแสนนะครับแล้วก็
ค่ะ
อยากจะดูรีวิวต่างๆนะครับของรุ่นรถเนี่ยก็ย้อนไปดูรีวิวเก่าๆของผมกับหนูแหม่มได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรถข้างล่างอยู่ข้างอยู่ตรงไหนข้างล่างใช่ไหม
จอดอยู่ข้างล่างค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปดูรถตัวจริงกันดีกว่าครับ
ข้างหน้าป่ะพี่
เฮ้ยมีคนดูด้วยหน้าหมา มีคนดูด้วยเหรอ ใส่ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ใส่ไม้นิ่มสั่นเหมือนกันนะ อันนี้คือบรรยากาศโชว์รูมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ
นี่ก่อนไปดูรถเก่าไอ้ก่อนไปดูรถใหม่นี่นี่รีวิวรถคันที่ผมใช้อยู่ดีกว่านี่นะครับถึงผมนะครับผมกับหนูแหม่มเป็นเซลล์ขายรถฟอร์ดใช่ไหมส่วนตัวเนี่ยผมก็ใช้รถฟอร์ดเองอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นกระบะ Ranger แล้วก็ Ford Fiesta EcoBoost นะครับเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ แต่ตอนนี้เขาเลิกขายไปแล้วแต่ไอ้ Ford Ranger ตัวเก่าผมเนี่ยเป็นตัว Wildtrak รุ่น ที ซิก นะครับเครื่อง สามจุดสอง เหมือนกันตอนนั้นจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเป็นพวงมาลัย power อยู่แล้วเดี๋ยวหาว่าเอ้ยเซลล์ขายรถใช้รถฟอร์ดด้วยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาให้ดูข้างในมาอันนี้รถของผมเองนะครับ อยากอยากให้ดูหน่อยว่าใช้มากี่แสนกิโลแล้วนะ อันเนี้ยครับเราจะเห็นว่าอันนี้เป็น Wildtrak ตัวเก่าโฉม ที ซิก นะครับตัวนี้นี่ให้ดูเลขไมล์อ่ะกล้องมาดูเลขไมล์ครับ นี่เห็นไหม สองแสนสามหมื่นสองพันกิโลนะครับ แล้วก็ยังสมบูรณ์อยู่เรา service ถ่ายน้ำมันเครื่อง ไปที่ศูนย์รถเข้าถ่ายน้ำมันอะไรก็ไม่ได้แพงแล้วเอาตรงนะครับค่าบำรุงรักษาเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับ ที่สำคัญตัวถังช่วงล่างแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยดีมากเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวให้หนุ่มแม่มพาไปดูคันแดงดีกว่าปะมา สวัสดีครับคุณคมสันแสงสีนะครับ เอ็กซ์ แอล ตัวเตี้ย เอ็กซ์ แอล ตัวเตี้ยตอนนี้ก็จัดโปรนะตอนแรกเราใช้เงินออกรถ หมื่นเก้าพัน ใช่ไหมครับผ่อนเดือนละ แปดพัน แล้วก็ตอนนี้จัดโปรเท่าไหร่นะ เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้า ค่ะ แต่งเต็มจะแต่งเป็นแนวกระบะซิ่งหรือออฟโรดก็ได้
เก้าพันเก้า อืมอ่ะให้ดูคันนี้ก่อนอ่ะผมแม่มพาไปดูหน่อย
ค่ะ คันนี้จะเป็นตัว xlt นะคะ เกียร์ออโต้สี่ประตู ก็คือแต่งเต็มให้ลูกค้าเลย แม็กเป็นยางแม็กซิส บิ๊กอะไรอ่ะ
เจ็ดหกสี่นะครับอันนี้เป็นยาง
อ่ะฮะ
เอ็ม ที นะ ในดูพาไปดูรถอย่างให้แม่มถ่ายให้ดูก่อน
อ่ะ
บัง อ่ะด้านหน้าก่อนด้านหน้านะฮะ นี่ เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ ต้องถือดีๆหน่อยกล้องมันสั่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้ถ่ายมานี่
โอเค
โอเคนะตัวนี้เป็น Ranger xlt นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคาแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
แปดสี่ สี่ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมครับส่วนลดหนึ่งแสนเนี่ยลดตัวรถก็ได้หรือซับเงินดาวก็ได้ซึ่งคันนี้พอจัดโปรซับเงินดาวแล้วเหลือเท่าไหร่ครับตามโปร
ใช้เงินออกรถแปดหมื่นเก้าพันบาท
แปดหมื่นเก้าพัน ได้ชุดแต่งแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ถ้าย้อนกลับไปดูรีวิวเก่าๆของผมก็ดูแม่มนะ แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็แต่งออฟโรดแต่จะไม่ได้ roll bar
ใช่ค่ะกันชน
นะครับจะไม่ได้ยางที่เป็นยางหมัดยาง เอ็ม ที แบบนี้นะแต่คันนี้นะครับก็
ใช่
ในทีมฟอร์ดแจกแหลกก็ได้แต่งให้ลูกค้านะครับมาดูพร้อมกันนะอย่างนี้นี่สกู๊ปทรงแรกตัวนี้ครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับจะสังเกตมันจะมีทรงสูงทรงเตี้ยแต่เนี่ยจะเป็น บานหน้าเต็มเลยนะฮะ มีรูปแรกแล้วก็ทำสีแดงสีเดียวกับตัวรถโลโก้อะคริลิกตัวนี้ก็ Ranger สีแดงนะครับโลโก้ฟอร์ดสีแดงแล้วก็ชิ้นนี้เนี่ย อันนี้ทำสีเลยเนาะ
ครอบหรือทำสี
ทำสีนะครับทำสีสีโอ้สวยเลยทีเดียวทำสีตรงนี้เพื่อให้หน้ามันตัดมากขึ้นซึ่งในรีวิวเก่าเราก็เคยแต่งสไตล์นี้นะแต่งสไตล์นี้เหมือนกันนะครับน่าจะสเปคเดียวกันแสดงว่าลูกค้าต้องดูรีวิวแน่ๆนะฮะ
ใช่
นี่วงล้อหกนิ้วตอนนี้ลูกค้านิยมใส่แค่หกนิ้วและเก้านิ้วลูกค้าบอกว่าเวลาเข้าสถานที่ราชการหรือสถานที่ห้างเนี่ยมันแคบเลี้ยวแล้วมันจะชนนะครับก็จะเป็นหกนิ้วนะฮะยาง แม็กซิสตัวนี้นะครับเป็นยางมัสที่เป็นดอกหนาแน่นอนครับเสียงจะดังกว่ายาง เอ ที นะแต่ความดุดันและก็ความทนทานที่เวลาไปลุยป่าเนี่ยมันตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับสำหรับยางตัวนี้นะฮะนี่ ชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียมแล้วก็ครอบสีดำเนาะ ดีกันศาสตร์ราวหลังคาลายสติกเกอร์มีเป็นร้อยลายนะฮะ roll bar เหล็กตัวนี้ก็เป็นแบบใหม่ของ Outlander ครับ Hammer ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ ราคาเขาจะสูงกว่า ถ้าลูกค้าอยากได้ Hammer ก็ต้องเพิ่มส่วนต่างช่วยนะครับ แต่ที่เราจัดโปรจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ Outlander นะครับ ก็กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมนะครับกันชนท้ายเดิมครอบไฟท้ายครอบมือจับปลายดาบนะฮะมีกล้องด้วยนะคันนี้มีกล้อง นะครับ ก็สวยมากเลยทีเดียว อ้าวคันนี้ทำเบาะหนังด้วย นี่ให้ดู เบาะหนังดำตะเข็บแดงนะฮะ เดี๋ยวคุณคมสันคุณคมสันยังดูอยู่หรือเปล่าฮะเดี๋ยวเรา ส่งเดี๋ยวมีมีตัวเตี้ยอยู่ไหมข้างบนไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มี
แต่เราเดี๋ยวบอกเงื่อนไขอีกทีแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ ก็ตัว xlt ที่เป็น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับก็จะมีจอจอที่มาจากโรงงานนะครับไม่ใช่จอ Android ที่เราจัดโปรนะนี่ จะเป็นจอซิงค์ สองจุดห้า
สองจุดห้า
สองจุดห้า นะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธได้มีแอปพลิเคชันเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเราจะใช้จอที่เป็น Android ดู YouTube ดูอะไรได้เดี๋ยวเราไปติดตัว interface หรือเปลี่ยนจอ Android ก็ได้นะครับแต่ของศูนย์ตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์แล้วนะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวโหใช้เงินออกรถเถอะแล้วถ้าลูกค้าไม่เอาชุดแต่งอะครับ
ถ้าลูกค้าไม่เอาชุดแต่ง ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าประมาณนั้นได้ด้วยนะใช่ไหมเดี๋ยวเคาะให้อีกทีนึงนะครับโอเค
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้เป็นไลฟ์นะครับเราเพิ่งลองลองลองไลฟ์ลงช่อง YouTube ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำรีวิวเรื่อยๆนะครับก็ฝากลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับตี๋นามสกุลนะครับแล้วก็หนูแหม่มฟอร์ดปทุมนะครับก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่นมีรีวิวรถสวยๆนะครับอันนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะเมื่อก่อนเรามีลูกค้าติดตามเยอะนะครับก็ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน นะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมกับหนูแหม่มลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ คุณคมสันอยากสอบถามอะไรดีครับ พี่อ่านคอมเมนต์อ๋อเห็นแล้วครับพี่คมสัน สอบถามอะไรครับพี่ สอบถามได้เลยมาผมอ่านเมนต์แล้ว ติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับอ่าหนูแม่บอกเบอร์ที
ศูนย์หกหนึ่งค่ะหนึ่งเก้าหกเจ็ดหกเจ็ดหกค่ะ หรืออีกเบอร์ก็ได้นะคะ เบอร์ เบอร์คุณตี ศูนย์หกหนึ่งค่ะ หกเจ็ดห้า เจ็ดเก้าแปดสี่ ค่ะ ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณคุณคมสันมากเลยนะครับนี่ ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะครับนี่ คนติดตามเราน้อยช่วงนี้นะครับนี่อันนี้โชว์รูมเรานะครับนี่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ ขอบพระคุณพี่คมสันนะครับผมเดี๋ยวคุยกัน อ่าครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย